สอนกระบวนการทั้งมวลเพื่อจะพาตัวเราขึ้นไปสู่ความสำเร็จ
เรียนได้ละเอียดขึ้น ชัดเจนขึ้น
ได้รับพลังงานจากโค้ช
โฟกัสได้เต็มที่ครับ
ลองมาแล้วอ่ะออนไลน์อยากลองออฟไลน์บ้างค่ะ
ดีมากเลยพี่ได้จี้ทีละคนเลยครับอยู่บ้านบางทีเราไม่รู้ว่าเราทำถูกหรือเปล่าบางจุดบางทีผมก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันมีตรงนี้ด้วยเหรอ
ต่างกันค่ะอยากลองดูว่ามันจะเปลี่ยนจริงๆไหมอะไรเงี้ยค่ะลองมาแล้วอ่ะออนไลน์อยากลองออฟไลน์บ้างค่ะ
นี่
คนที่ไม่เป็นจะเป็นแน่นอนมันสามารถวัดผลได้อะครับไม่ต้องกลัวว่าออกไปแล้วจะไม่มีคุณภาพจะออกไปแล้วจะทำไม่ได้เพราะว่าทุกคนต้องผ่านจุดที่แบบถูกจับมือทำแล้วบังคับเลยว่าต้องยังไงก็ต้องเข้าใจ
เรียนได้ละเอียดขึ้นชัดเจนขึ้นสามารถ คิว ซี ได้แบบ
จี้เลย
จี้ทีละคนเลย
พลิกประสบการณ์ผมค่อนข้างเยอะรู้สึกว่าเป็นพื้นที่ที่ดีมากๆแล้วก็เราได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็มีจุดไหนที่ผมแบบเรายังไม่รู้จริงๆผมก็สามารถที่จะขอคำปรึกษาได้เลยเนี่ยผมชอบมาก
เราตั้งใจมากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นอะไรแบบนี้ครับสงสัยเราก็สามารถถามได้เลยอะไรแบบนี้ครับ
ได้รับพลังงานจากโค้ชคำของโค้ชบอกเลยว่าไม่เป็นไร เอส แอล แล้วเดี๋ยวเราหาเข้าใหม่
เราได้หลากหลายเรื่องเรื่องเทคนิคยังไม่พอฮะสอนกระบวนการทั้งมวลเพื่อจะพาตัวเราขึ้นไปสู่ความสำเร็จยังเตือนสติเราในหลากหลายเรื่องแล้วเราก็เกิดพลังขึ้นมา
มันมากกว่าเรานั่งอยู่ในในซูมในออนไลน์อะค่ะดีค่ะ
พลังงานโฟกัสคือเราสามารถโฟกัสได้เต็มที่ครับ
ได้ทำไปพร้อมกับโค้ชครับไม่เข้าใจก็ถามเขาเยอะกว่าเดิมมากๆครับ
ใครที่สนใจนะครับอยากจะมาเรียนแบบนี้เนี่ยง่ายๆเลยครับแค่คุณผ่านคอร์ส Opp ออนไลน์มาก่อนหรือว่า Fibo Home Run Master Class แล้วก็สามารถเลือกเรียนต่อได้นะครับก็จะเป็นนักเรียน Fastbull หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีสิทธิ์เข้าห้องนี้จับซ้อมจับสอบและจบที่นี่ได้แน่นอนครับ